คำเตือนวิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรทำตามนะจ๊ะนะจ๊ะ
Rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump.
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็กลับมาพบกับเพียเป็ดช่องแตกย้าบกันอีกแล้ว นะฮะก็ วันนี้ก็อยู่กับเกมสาวถ้ำและ Treasures of Aztec โอเคครับผมนะวันนี้อยู่กับค่าย PG นะผมนะเป็นเกมที่ทุกคนคุ้นเคยกันเหลือเกินนะฮะกับ สาวถ้ำตูดงอน เปี้ยหนึ่งทีไปกดเริ่มเกม วันนี้เคลียร์พาทัวร์ไปที่ 14K นะผู้ชม วันนี้เคลียร์ขอปั่นก่อนแล้วกันนะ กดเทอร์โบด้วยครับจะได้รวดเร็วทันใจนะฮะ ทันใจทันใช้กันไปเลยนะ รูปแบบเกมนี้ก็เหมือนเกมค่าย PG ทั่วไปที่มันจะมีกรอบเงินกรอบทองนะผู้ชม ก็น่าจะเข้าใจกันอยู่ที่กรอบเงินปุ๊บเปลี่ยนสัญลักษณ์นะกรอบทองปุ๊บเป็นวาย แล้วเนี่ยได้วายมาสองแถวติดเปี้ยงไปเลยดอกนี้เปรี้ยงเปรี้ยงปร้างเปรี้ยงป้าง เปรี้ยงต่อเปี้ยงเปี้ยงหัวแตกครับ ซื้อดีกว่า เหยียดเล่นเหยียดไปซื้อดีกว่า เริ่มซื้อที่5 บาทเป็น5 บาทไม่ไต่เสร็จ ซื้อแบบไม่มีเหตุผล โอ เคมาโอ้โหไม่รู้จะลุ้นสัญลักษณ์อะไรเลยตรงเนี้ย โอ้โหไม่ได้คิวแถวหนึ่งอ่ะ โอ้โหไม่ได้คิวแถวหนึ่งอีก คิวแถวหนึ่งดิ10 แถว 3ไป โอ้โห10 แถว 3ไม่เข้า10 แถว 3เข้าลูกเอต่อเลย scatter เข้าแล้วปะเนี่ยอย่าบอกนะเข้าฟรีในฟรีอ่ะ มันเดินเลยนะท่านผู้ชมนะมันมาเนี่ยอย่าบอกนะว่าเอ้ยมาหรือเปล่ามาหรือเปล่า มาหรือเปล่า มาเหรอโอ้ รางวัลก็ตกไป130 บาทก็ไม้แรกมาก็ ไหนก็ ซื้อเท่าไหร่ก็เลย แต่รู้สึกจะซื้อไม่แพง192 บาทครับรางวัลรวมเบ็ดเสร็จ โอ้โหเกือบได้กำไร ต่อไปซื้อที่ไม้12 บาท600เฮ้ยโอ้โห scatter 5มาแล้วดอกนี้สาวถ้ำมาแน่นอน ส่วนใหญ่จะอยู่ไม่ดอก2ก็ดอกที่3ท่านผู้ชมนะมันหวานเจี๊ยบแน่นอนครับมันถ้ามันมา เฮ้ยโอ้โหสัญลักษณ์สีน้ำเงิน ไอ้สัญลักษณ์ดอกไม้สีน้ำเงินเข้าแถวหนึ่งเมื่อกี้เราได้วายแถว2เราไหลต่อได้นะท่านผู้ชม โอ้โหมันไม่มา อีกหมุนว่ะ ไหลต่อดิ5หมุน ไหลเร็ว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 ลุ้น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 อยู่ลุ้นอยู่โอ้น้ำเงินไปเต็มดอกครับผมเต็มดอกเต็มคำเอาแล้วไม้ต่อไปไม่กล้าซื้อแล้วท่านผู้ชม ไม้นี้มันแตกไม้ต่อไปมัน ไม่แตกแน่นอนอ่ะไม้นี้มันแตกหนักด้วย แต่มันไม่ถึงขนาดนั้นนะ ไม้สุดท้ายโอ้ยเขียวไม่ลง962 บาทไม้นี้มันแตกไปหน่อยดีกว่าแต่มันแตกไม่สุดนะฮะ ซื้อที่1,000เลย ดูว่าสาวทำพากำไรหรือเปล่าไม้ที่3ไม้ที่3มันก็น่าจะแตกนะแต่ไม่ควรซื้อไม้ที่4ที่5ไม่ควรเกินซื้อ4ไม้ดีกว่า ซื้อ4ไม้มาบันเทิงทุกทีเลย ซื้อ4ไม้ทีไรบรรลัยทุกดอกกับมันจริงๆบ้าไม้ที่3ก็ไม่ค่อยจะได้นะ ไม่เชื่อเดี๋ยวเฮียซื้อไม้4ไม้5ให้ดู นี่พอไม้2แตกไปแล้วไม้3ไม้4ไม่แตก อ่ะซื้อที่1,000ไปรอบ ไหนเดี๋ยวเฮียจะซื้ออีก2,000นะท่านผู้ชม ดูว่าต้องซื้อกี่รอบถึงแตก กับสาวถ้ำเนี่ย สีเขียวลง1เอ้ยเคลง3เขียวลง1โอ้ เคลง1เคลง3เขียวลง1นะเมื่อกี้น้ำมันเดินแน่นอนท่านผู้ชม เออดอกที่10ลง2หัวม่วงก็ได้โอ้โห ม่วงไม่ลง เออเต็มดอก เจมาโอ้โหมาดิจังหวะนี้เป็นไว ได้ไหมจ่ายไหมจ่ายต่อหัวม่วงไป หัวบวมไปตอนนี้หัวบวม จ่ายไม่สุดหัวก็บวมกันไป เจมา เลข10เหรอแถว3โอ้ อยากตัดหัวนี่ออกไปเลย เกะกะ ไม้นี้ไม่จ่ายไม้นี้760 บาทขาดทุนครับผม ขาดทุนไป140ซื้ออีกซื้ออีกซื้ออีกไม่ยอมเราไม่ยอม เราไม่ยอมเราต้องสู้เราต้องสู้ก่อนท่านผู้ชม เรายอมสาวถ้ำไม่ได้ เราสู้มันเราสู้สล็อตนะฮะเห็นสล็อตสู้กลับมาแล้วบันเทิง ได้ไวมา2แถวกูจะได้ใช้ไหมไม่ได้ใช้มาทำไม มาทำไมบ้านนะเฮ้ยสีน้ำเงินลง1โอ้โหไม่ลงวะ เอ้ย10เต็มดอกครับผม10เต็ม10ไปเลยดอกนี้โอ้ ดักเขียวไม่ลงช่อง2นะครับรางวัลเมกาไป720 บาทเอาว่ะสวยงามดีดอกนี้ ดอกนี้ก็ไปกันต่อที่ Q Q Q โอเคได้ใช้โอเครู้เรื่องเลข10ไปสวยงามบึ้มไปเลยครับดอกนี้ไปจัดไปดอกที่2จัดเคไปอีกหนึ่งหวานเจี๊ยบ โอ้โหมาแล้วครับผมนะกับรางวัล super mega 1,244 บาทเอาว่ะไม้นี้แตกท่านผู้ชม ไม้นี้แตกจริงไม้ต่อไปไม่ซื้อแล้วนะ ไม้ต่อไปซื้อเจ๊งแน่นอนจริงๆนะขอเคมาแถวหนึ่งเถอะจริงๆแล้วขอเคแถวหนึ่งโอ้โห มาโอ้โหเขียว เขียวเลย เป็นสัญลักษณ์อะไรก็ว่ากันไป เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยอยากได้หัวเขียวแถว2,614 บาทท่านผู้ชมโอเคครับผมสำหรับไม้เฮ้ยมันกำไร เฮ้ยกำไรดิโอ้โหมาขนาดนี้ก็กำไรแล้วท่านผู้ชม น่าจะกำไรนิดๆหน่อยๆลืมดูเลยว่า ทุนมาเท่าไหร่วะตายแล้ว ลืมดูทุนแต่ก็ น่าจะแตกโอเค ไปน่าจะแตกมาหน่อยๆสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมท่านผู้ชมใครที่ชอบอย่าลืมกระทืบไลค์กันแรงๆเลย กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะ และใครไม่อยากพลาดคลิปเฮียก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมนะ ขอบคุณสำหรับการรับชมไปแล้วครับสวัสดี
Make it clap.